อ่าสวัสดีครับ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน บ่ได้เฮ็ดโดนแล้วเนาะ เจ้นี่ก็ หาลูกค้าบ่ได้เนาะเจ้เนาะเจ้า
หาบ่ได้มามา
บ่มีเวลาพร้อมเนาะเจ้เนาะ โดนๆ จั่งได้มา ลงคลิปให้เบิ่ง เอฟ ซี ก็ ท่าเบิ่งอยู่
เอาเด้อวันนี้เด้อ
เอาติล่ะ เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ พ่อแม่พี่น้อง
ฝากซองเนี่ย
ฝากหยังอีกแหน่
ซอง
บ่บ่ มาฝากมาฝึก เขาเจ้าบ่ให้ฝากกันตั่ว เขาเจ้าว่า อิหยังเกาะเจ้ของเจ้า เจ้าเฮ็ดช่องอิหยังเกาะ
ซอง อ๋อพี่รู้ว่าเพียงหน่อย
เฮ็ดช่องหยังอีก
ซองนี่ละ
เอฟ ซีถามหาอยู่
เอฟ ซี ถามหาอยู่บ่
เออ
เจรอนนี่ Channel นี่แหละ
แม่นบ่
เขาไปเบิ่งให้แน่ ต่างไม่ยังบ่ทันมีคนติดตามอยู่ ตั้งใหม่ตั้งใหม่เอ้า
เขาเจ้าเขาเจ้าหาอยู่เดะ
สายเพลงกูดูดไปใส่ละ
อ่ะ ชิมลองเบิ่งก่อน
ใส่ไม่ได้ ด้วย
ยิงแดงให้เบิ่งก่อน
เจรอนนี่
น้ำแดงยิงแดง
Channel นะคะเข้ามาติดตามให้หน่อย
อิ่มหรือแค่เนี้ย อิ่มหรือแค่เนี้ยลุงกินนี่มันมันติดอยู่แค่ไอ้ ซี่ฟันอะ
เอานาฬิกามาให้แม่
กักเหรอ
กักเอาแหม
นาฬิกา
โอ้ยสี่มันมีแต่มันจะมีหก
เอานาฬิกามาให้แม่
เท่าไหร่
หกพัน ลง
โอ้ยกักหกพันเอาแปดดีกว่าไหม
ฮัลโหล
บ่บ่เอาซ้ำนั่น
ค่ะ มะนาวใส่ค่ะใส่
เอาเบิ่ง เปิดโลด
เดี๋ยวมาเอาไหม
บ่หยิบหรอก
ค่ะ เอานี้ไปให้เพื่อนได้ดู เพื่อนเอามะนาวใส่ถุงผิด
เปิดเปิด ชมเบิ่งดู เปิดแรกเจ๊งามแล้วเนี่ย
โอ้ยตั้ง ตั้งสี่แล้วหกมานี่ตายเลยนะ
เรียบร้อยแล้วจ้ะ หกสี่สามอุยตายคอยตายตัวนี้
อ๋อบ่ถึกจักโตข้อย กัก
คอยตายตัวนี้
กักได้คืนอยู่ตอนนี้
คอยตายแล้วนี่
หมื่นสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก้เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองอ่ะ
โอ
ตาย
เจ้เพิ่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
เปิดแรกเพิ่นโปรโมชันให้ซื้อตัวเลี่ยง
ไป
ปกติเพิ่นสิเอาคู่เดะ
หกพัน
หกพัน
เอาไป เอาคืนไปสี่สี่ต่ำ
ข้อยขาดทุนเท่าใดวะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ขาดทุนหกพัน ไม่ผมหกพัน
เอาหกไปไหม
ขาดทุนไปหกพัน
สี่พัน ห้าพัน
สามหมื่น
เก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สิบ
บอกแล้วว่า หกมันต้องมีอยู่ตัวหนึ่ง
โอ้ อาเฮียเปิดแรกเพิ่นก็มานเลย
เปิดเลขก็ได้แล้วบ่
ลูกฝรั่งเนาะ
เอาเอาแบบเลี่ยงๆสิเลยเจ๊เด้อ
กินแต่พิซซ่า <laughs> ข้าวปลาไม่กินกินแต่พิซซ่าขนมปัง โอ้โห
ไม่เอาอันนั้นมาใส่ดอน
โอ้ ไปแล้วบัดนี้สี่ไปแล
เดี๋ยวสิ้ไป
ว
ไปข้างถุงนะยายายาข้อแม่บ่ต้องใส่
สาม
สามสันติ
อ่ะ
ไปเอาหลอดมาก่อนลูก
สามกับลงเอา
สามสามนี่สามต่ำเนี่ย
ไปเอามา
ข่อยมักหาว่ะ
เต็งต่ำให้หมื่นหนึ่งชอบสามตัวเดียวนะไม่ได้ชอบตัว
อ๋อมักสามตัวเดียวสันติ
เออ
อ๋อ
สามก็เล่นหน้ากว้างครับ
มักสามคือบ่เต็งสาม
บอแล้วกลัวมันจะออกสองสองสาม
ไปสนะ
อันนี้ต้องบูสุกก่อนอันค่อยเอาไปกินแล้วกัน
อืมข่อยมักหา
โอเคไหม เอาดอกมาใส่
ข่อยบ่ได้มักสาม ห้าสองนี่
เอาดอกมาใส่ไปกิน
อืม
ห้าสี่นี่
อืม
วิ่งหาอย่างเดียว
เอาตดตดเผื่อไว้เผื่อห้าสามสอง อ่ะเปิด
เดี๋ยว หนึ่งสอง
อย่าละห้าพัน
สามสี่ห้า
เข้มตายแท้
มักสามคือบ่ลงสาม
ก็ว่าจะติงอยู่เนาะ
เข้มเข้มเข้ม
ออกมาสามสามดอกทำไงอ่ะ
ข่อยมักหา
ห้า ห้า
ห้า
สอง
น่ะ
ว่าแล้วห้าสามสองจริง
บอกแล้วข่อยมักหา
ห้า
เป็นตัวห้าต่ำว่ะ
หาสองถึกเลยเจ้
นั่นนะห้าสอง
ลืม
โอ้ย
เจ้าก่อนเจ้าสิจ่ายเนี่ยเจ้าเจ้านับซะก่อนว่ามันมีจักบาทจักบาทเจ้า
จ้า
ก็ดื่ม
อย่าสิลืมดูหลาย หอก็จะเล่นได้สองตาหนึ่ง
เออจะกินอย่างเดียวเลยห้าสองเห็น
สิบ
เออ
ห้าห้าแล้ว
สิบใบ
สิไปกับ
สองหมื่นตัว
สองห้าพัน
ห้าพันเอาไป
อ๋อกักบ่
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้า หมื่นห้า
หึ คือสิว่าหมื่นห้า
อ่ะสองหมื่นห้าหก
เออสองหมื่นห้า
อืม
จั่งซี้ได้ไหมออกลูกคู่ก็มาโลด ว่าแต่ข้อยเต็งถูก
พิซซ่ายังเค็มตายมันแท้ พิซซ่าเค็มก็มี มามามาบัดนี้เอาตั้งใจได้นี่
ตั้งใจแล้วบ่
อืม
เต็งหก
ตายเจ้า บอกเลยตาเนี้ยตายตายแท้
เต็งหกหกหนึ่ง
ส่องเจ๊นะยังไม่มีคนติดตามเพราะว่าช่องเก่ามันไม่ได้ทำแล้ว เข้ามาดูให้หน่อย
สอง สามสี่ห้า
เจ๊รอนดี้ channel นะ
ห้าหกสอง
เป็นภาษาอังกฤษ channel
มักหกตาม
พวกฝรั่งต่างให้
หก
กัก
หกห้าสองนะ กักห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มาดันดันซ่องให้หน่อย
ไปหกสูง
กักแปดพันห้าแน่ๆแต่ไม่รู้ห้าอะไรห้าสองห้าหกนี่แหละ
เย้ย อ่าแนวๆสันเอาไล่ไปเต็งหกเลย
นี่นะ
แม่นครับหาสองมามันบออกตัวเก่าหรอก
เข้ม
อยู่หกสี่เท่าไรนี่
อ่ะสามใบแล้วกันอ่ะ
สามใบอยู่หกสี่เออ
ห้านะมีแน่ๆเหรอแกงัดมาสองเม็ดอ่ะ
เฮ้ยอย่าสิว่า
จริง
หกสาม
จริงไอ้จัด
เป่าเอี่ยว
เรียบร้อย
โอ้มาจากไหนวะ
อะไร พี่ดอกดอก
เป่าเอี่ยว
โอ้โห
เจ๊เจ้า
กินกระทั่งกัก
เขย่าจังไหนคือมาจังซั่น
นี่ละ
เริ่มเพิ่นเริ่มมาแล้วเด้ที่แรกออกเรียงบัดนี้ออกคู่บัดนี้ออกตองบัดเนี่ย
พระเอกมา
โอ้โห
อย่าพาเอาแท้ละเจ๊ให้ข่อยหาทุนซะก่อน
เป็นไปได้
ปล่อยไม่เป็นมากินเอากินเอาเนาะ
เปลี่ยนสมบัติผัดกันชม
อื
หาทุนซะก่อนอย่าพา
มฮะทีแรกก็
อันนี้แล้วไผสิลงถือมาออกมาเป่าแบบเนี้ย
เอฟซีอย่าลืมนะ
ทีแรกก็อย่างเงี้ย เออทีแรกก็อย่างเงี้ยเดี๋ยวก็เงียบ
ซองเจเจรอนดี้ channel เป็นภาษาอังกฤษนะ channel นะ
เนี่ย เสียงเนี่ยนะ เสียงสามของแท้
เขียนเจรอนดี้เป็นภาษาไทย channel เป็นภาษาอังกฤษเข้าไปดูให้หน่อยติดตามให้หน่อยดันให้หน่อยจะได้มีเพื่อนคุย
เสียงสาม
ขวางทางแล้วล่ะ
สาม
โอ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เข็มหามัน
สามอย่างวะ
สิบ
สายยังเข็ม
สามวิ่งสามอย่างเดียวสองสามสี่นะ
ชอบห้าหกอ่ะกักไปแล้วกัน
เจ๊โซนน่ะ
อืม
ภาษา
ตามเอวเต็งตามเลย
อืม
โซนน่ะโซนสี่ห้าหก
อืม
หกสูงอ่ะตามเอวเต็งตาม
ไป
เอาเปิดเลยเปิดเลย
เอาวะเนี่ย
บอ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 
ตามเอวเต็งตามเด้อ
เรียบร้อยจ้ะ
เรียบร้อยสองมาแล้วสองกับสี่สองสี่สี่บ่มีตัวถือตามเอียวเต็งต่ำ
อื ม
เดี๋ยวจะจำเลย
ถือแต่เต็งต่ำเต็งสามก็บ่ถือติเสียงสี่นี่หว่า
โอ
เอากินเบิดนี่บ่
้ยชอบสี่ห้าหก้
โอ
กินกระทั่งกัก
เอาไป
จะเต็งเท่าไหร่เนี่ยเนี่ย
แปดพัน
แปดพันขาดทุนที่ข่อยเต็งหมื่นหนึ่งออกสองพัน
อืมเอา
อืมเนียนเว้ย
เออลงสองสามสี่ออกสี่สี่สอง
ว่ามันจะพลิกหกที่ไหนได้มันไหลเป็นสี่สองเม็ดเลย
เอามา
เต็งต่ำหมื่นหนึ่ง พาปากยาละสามพัน หนึ่งสองสาม
โมโหแล้วใช่ไหม
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะพาปากกันละสามพัน หนึ่ง สอง สาม อ่ะ สี่ต่ำด้วย เล่นหนึ่ง สาม สี่
สี่สามเอียวบ่
อืม
เจ้เพิ่นเริ่มมาลูกคู่เดี๋ยวเพิ่นบ่ค่อยมากระจัดกระจายเลยมาตาเดียวไอ้ตาเดียวตาแรก
เปิดนะ
เปิด
เปิดเลย
สี่ล้ม หกล้มก็เหลือสองกับห้าตัว
โอ้ เค็มเสียเงินซื่อๆบ่แซ่บ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดมาคู่อีกเด้อ้
โอ
โอ้เจ้เพิ่นไปหัดมันแต่ไสเจ้
อะไรวะ
บ่ได้หัดแล้วตามดวงยังบ่
ปาด
โอ
วัดดว้งยังบ่
ตายแล้ว
อันนี้ข่อยวัดดวงเลยข่อยบ่ได้มี
เปิดแรกไอ้หกสี่สามนอกนั้นน่ะลูกคู่เบิดเลย
อืม
บ่มีสีมือเดิข่อยวัดเอาซื่อๆ
ป๊าดที่โตขาดทุนแล้วข้อยเป็นทรงนี่
สู้ไปสู้ไป
เฮ็ดจั่งใดบัดเนี่ยลูกน้องก็โทรตามแล้วบัดนี้
ใจเย็นบอกลูกน้องมาหาเงินก่อน
เฮ็ดจั่งใด ตามสร้างเด้เนี่ยเดาบ่ถูกเลยข้อยบัดนี้เอา
เอา
เดาไม่ถูกก็อย่าเดา เต็งต่ำจนกว่ามันจะออกแล้วไฟต่ำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โมโหแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โมโหแล้ว หนึ่ง สองสามสี่ห้า
มักหาแท้
หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ห้าสอง
อืม เจี๊ยเจี๊ยเจี๊ย
เจี๊ยเจี๊ยเจี๊ยเต็งห้า
ถึงห้าเลยบอก
แม่น
เออเอาแค่ตัวเดียวไอ้เจ๊
ขายเอี่ยว
อืม
ห้าพันเนาะ
อืม กักห้าต่ำนะเจ๊
ไปเปิดขึ้นเห็นหาก่อนซะ
โอ้ยตั้งห้าดอกแรกเลย เกือบตาย
ห้าสองเดียว
ขายเอี่ยวเรียบร้อย
กินยอ
หกสองเดียวเรียบร้อยกินมืดคือเก่า
เลยขายเอี่ยว เต็งหาจักบาทอันนั้นเต็งหาจักบาทบังหันนะ
เด้อค่ะ
มือหนึ่ง
อันนี้อันนี้หาพันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าเนี่ยอันนี้
มือหนึ่ง
เดี๋ยวต่ำ
ต่ำเอี่ยวเต็งต่ำหมื่นหนึ่งบ่
อืมมือหนึ่งไม่สองหมื่น
แม่นบ่ล่ะ
โอ้ยเนาะ
โอ้ยเนาะต้องเชื่อใจกันนะคะ
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก
<laughs> เงินทอง
เจ็ดแปดเก้าสิบ
เงินทองกินกัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ความสัมพันธ์เหมือนเดิม
ไม่ไม่อยากสัมพันธ์แล้ว
เก้าสิบอ่ะ
อ้าว
ตั้งแต่ตั้งแต่เขามีปัญหาเรื่องโน่นก็ไม่ค่อย
ลงมาท่านได้ถืออยู่
เอียวอีกเลยแหละหนึ่งสองสามสี่ห้าอ้าวมองเก้า
บอกไม่กันนะ
ตัวเดิม เปลี่ยนแค่สองเป็นสามเพราะเมื่อกี้มันสองเอียว
ห้าสองห้าสาม ห้าสองห้าต่ำ มีแววเป็นตะถืออยู่ได้เนาะ เดี๋ยวห้าพัน บิดซะ เบิ้ง ชมเจ เออทั้งสี่ได้ไหมหามาตัวแรกแล้วเว้ยหากับเอียวแล้ว โอ้โห
โอ้ย
หากับเอียว มาหกเสย
หกห้าเยาว
ว่าแล้วชอบเอียวนะ
จะให้ก่อยเอาขึ้นไปเต็งหาซะไอ้ตัวเต็งต่ำ
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งหมื่น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนี่เด้
ยามใดสิได้ทุนคืนเป็นทรงเนี่ย
ก็ได้ตัวนี้
ขานห้านี่ก็หมดสิทธิ์แล้วลุ้นห้าเอียวอย่างเดียว
หาสามเอียวหาสี่เอียวหาสองเอียวกับ
หกไม่น่ามา
ใคร หกส่วนรวดเขาเอิ้น
อีหยังฝนตกดีด้วยมันเด้งเด้งบ่ ตักนั่นกับปุกยังไง
ลืมปิดเสียง เดี๋ยวก็โทรมาไม่ได้ยิน
เจ้เพิ่นเขย่าดีว่าลงบ่ทันได้ถือเอง
เจดีบ่ต่ำหมื่นหนึ่ง หนึ่งสองสาม
เสียงแปลงแรงอยู่ ไปเต็งหก
มาบนนะไปเต็งต่ำ
หกเอียว
หนึ่งสองสาม
อ่ะหกสอง หกเอียวหกสอง เจ้เอาลงหกหกสองให้ดีๆนะ เออ หกสองเอียวมันก็สิต่ำ หกสามวิ่งหกอย่างเดียวกัน
ชอบสี่
รอบสี่ยังลงต่ำสาม
ชอบชีแต่ว่าแต่กำสามเดียวซะ
พันหนึ่ง ห้าพัน เดียวเดียว เต็งต่ำบ่
อืม
อ๋อคือให้เอาเปิด
อืมเอาไปกักสี่ต่ำขาดขาดเลยเนี่ย
กากสี่ต่ำขาดขาด
อืม
ไปเต็งต่ำขาดขาด
มีแต่หก
ฮะ
มีแต่หก
ลงไหม
อืมบอกว่ามีแต่หก
สอง โอ้หกจริงๆรุ่นเอียวเดียวถ้าเอียวไม่มานี่ตายแน่ๆสิบเอ็ดอีก
ตายแน่ๆจ้ะ
อ่าถือหกสามสอง
ชีวิตเลย ชีวิตเด้อ
ถือหกสาม
อย่าไปจับเขามั่วนี่หกสองเขาก็ถูกแน่ๆ
หกสอง
เออ ตายแต่บาทที่นี่ต้องมาถือลายเถอะอันนี้หกเอี่ยวมาถือ อันนี้
โอ้โห
หกสอง อันนี้หกสาม
ห้าหมื่นละมั่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เนี่ยอันนี้สองสอง
อ๋อ
เจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้ยกินก็ทำกัก
สามสี่ห้าหกเจ็ด สิบ สองหมื่นห้าพันบาท
เออมันสิได้ไหม
โอ้ เหลือเงินพันบาท
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เต็งหกหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบขอบคุณสักคำไม่มีเอา
โอเค thank you thank you เออเขย่าดีแล้ววะ
อย่าลืมดูซ่องเจ๊นะครับ
อือหือเสียงนี่หากับสี่
สี่ห้า
อย่าลืมซ่องเจ๊นะ
หนึ่ง
เอาแยะอีอย่างนั้น
เอ้ยทำไมปิดเสียงแล้วมันดังวะ
หัว มันเตือนเนาะ เสียงเตือนไปสนะ
หาสี่
เสียพี่ว่ามีสี่จริงๆเหรอ
หาสี่หาสาม
อืม
เต็งห้า เต็งห้ากันนะ
สามพันสามพันไม่ใส่เอียวแล้วกันเพิ่มสี่สามเอียว เปิดเลยเปิดเลย
เดี๋ยว
เปิดไม่หมานเลยเปิดหมานเปิดเดียว
ห้า สี่สามอันนี้สี่ตามสันติ
คนติดตามสองคน
เอา
โอ้ยศูนย์คน
เอาบอลเนี่ย
เอาเลยเอาเลย
บอลมันบ่
บอก
เล่นให้โลจังไดเล่นคือเล่นบ่บ่ยักบ่ยึก
อืมมันยังไม่ถึงเวลามันยังไม่มั่ว
สามห้าเอียว
เออ
ห้าสามเอี่ยว
ถูกมั่ง
ห้าสาม กินนี่ละ ห้าสาม
หมื่นหนึ่งนี่
ห้าสามก็เสีย
ตำตำ
เสียไหม
อีกเลย
ตำเอียวเท่าไหร่
ตามเดียวสามพัน
เนี่ย สามพันเด้อ
นี่ก็เสียอีกเด้อ
ห้าพัน
ห้าพัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสอง สามสี่ห้า
ขอบคุณครับเวลาเขาจ่ายก็ขอบคุณเขาหน่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไอ้สามพันเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ตำเอียว
สิบไป
โอเคพี่เอานะ
เอาเลยเต็งห้า เอาจากเต็งต่ำ เปิดขึ้นเห็นหาก็สบายแต่ว่ามันคือมาสามกับเอี่ยวอ้าวบาทนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สองเม็ดพุ่นน่ะบัดมาสองเม็ดพุ่นน่ะบัด
หนึ่งสองห้าบอกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
แม่นแหละ หามาสองเม็ดพุ่น
เก้าสิบ
คันบ่หามาสองเม็ดก็หกสามสองเป็นทรง
นะหกสาม
เต็งหกเต็งหก
อ่ะเต็งต่ำ
เต็งหก
<laughs> ขัดอีกแล้วเนี่ยขัดอย่างเงี้ยมันก็ได้เล่นกันตัว
เต็งหกเต็งห้า
โอ้ยมันเท่ากันไหมเนี่ยตัวละหมื่นบ่
ตัวละหมื่นเอาหกสอง
มันใช่หรือหกสองเนี่ย
หกสาม
บาท
ตำเอียวเท่าไหร่
ห้าพัน
ห้าพันหกสามสองหกสามสองคันบ่มาหกสามสองก็มาสิว่าหกสูงโลด
อ่ะเอาแต่ตัวเต็งเลยขี้เกียจจ่ายเยอะเอาเต็งต่ำเลยเอา
เต็งตามบ่
อืม
ไปกับหกตามเปิด
เสียเปิดเลยจะได้หมานหน่อย
โอเคสองมาเลยสองกับสามโอ้โ
เออ
เรียบร้อย
ห
อันนี้คืนกักคืนกักค่าอย่ามาเรียบร้อยอะไร
ขึ้นไป
อันนี้คืนกับอาพี
สองสองหมื่นเอา
สองหมื่นเนาะ
เอาไปเลยเดี๋ยวค่อยซ่อมเดี๋ยวค่อยซ่อมให้อีก
ห้าพัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอ้อ่านหกสามสองมาสามสามสอง
เจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า
ขอบคุณครับ
เต็งต่ำที่แรกหมื่นหนึ่งบ่
หมื่นหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่นแล้วก็ที่แรกไอ้ลบสองเอาไปกักจะเอาไปเลยเลยทุนมันมาหัน
อืมไอ้กักเอามาแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะสองหมื่นสองอีกสองหมื่นบ่ครบคือบ่หกสามสองเจ้เจ้ามาลงต่ำเลยเจ้าเสียเงิน
ครบ
อีหยังดังตึกตึกเอ้า
เลย นะเขย่าคอยแถว
เสียทอกันเนี่ยนะ
เขย่าคอย
ผู้หนึ่งแทงสูงผู้หนึ่งแทงต่ำ
สี่มันก็ไม่โดดดีถ้าเขย่าค่อยอ่ะ
เออแม่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนี่แหละสี่ห้าเนี่ยอืมไม่กล้าเต็งหรอกสี่อะกักสี่ห้าแล้วกันตัวสี่ห้าก่อน
คือเบิ่งบ่เห็นเขาก็บ่เห็นคือเขาหา
หนึ่ง สองสามสี่อะสี่ใบ
อืม
กักสี่ห้าเสียวันมีหกเหรอ
หกสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกสี่หกสามสี่เหลืออยู่ดอกตัวหนึ่งคิดว่า
ตัวหนึ่งป่ะอ่ะ
อืม
แปดพันแล้วกันอ่ะเผื่อไว้เผื่อสี่เอียวเนาะเสียเปิดเลยเปิดแล้วพี่หมานนะ
เอี่ยวตัวแรกเลย
สี่มา
โอ้โ
โอ
สิบเอ็ด
้
ห
ยกักกักกัก
ยามข่อยเต็งคือบ่มาเต็งหา
<laughs> โอ้ยว่าห้าสี่นะ
ตายตายเจ้เพิ่นเขย่าดีเด้
ซ่อมห้าพัน
มาแต่ลูกคู่อย่างเดียวเลย
โอ้ยสี่มาจัง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ขาดทุนยับ
อืมอืมอ่ะดูนะ
งัดแต่ห้ามา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะเต็งห้าต้นห้าสอง
ปวดหลัง
ห้าสองกับห้า ห้าสองอะไรอ่ะปกติน้อยที่จะเล่นห้าเนี่ย
น้อยที่สิเล่นห้า
อืม
มานี่มากักสามสองเลยไอ้เต็งต่ำดีกว่าหนักวงดีกว่า
อืม ห้าสองห้าสาม อ่ะโทษห้าสามสองพันเลย ชอบห้าตัวเดียว
ตานี่โมโหนะนะตานี่โมโหนะนะสามสองสามสามสองแม่นบ่ไฮโลอ่ะ
อืม
หาต่ำอ่ะหาสองโอ้หาสองอันตรายว่ะหาสองอันตรายว่ะเอาซ้ำนี่แหละคานออกหาสองอีหลี
เปิดดิ
อืม
เบิ่งเด้อ
เอาห้าสามสองอะเสีย
มันมีหามีหือหรอก
นั่นเห็นไหม
สี่
เห็นไหม เห็นไหม
ห้าหก
ห้าสอง
สิบเอ็ดโอ้ย
อีหลีว่ะ เสียเต็งหาอีกเท่าไหร่เนี่ย
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งสันบ่
โอ้ห้าสามสองออกห้าสามสี่
โอ้
สองหมื่นค่ะเจ๊จ๋า
กินไปเจ้เสียเต็งหาอีกสองหมื่นมาหาอีหลีเนาะ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เจ้เพิ่นคันเพิ่นบ่เอาลูกคู่นี่เพิ่นก็เอาสิบเอ็ดมาเลยแหม
เพราะว่าพี่
โอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ดีนะมันไม่ห้าสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบจ่ายตลอดเด้อข่อยมือจ่ายแล้วป่ะบ่
วันนี้วันจ่าย
วันจ่ายเลยนี่จ่ายอย่างเดียวเลย
วันพระทำบุญมั่ง
โอ้